ความประทับใจที่หนูมีต่อเฮีย
นั่นไง พิงคือพิงคือ
ก็ จริงๆมันก็ เยอะผมว่าทุกอย่างนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดออกมายังไงแต่แบบว่าคือรู้ก็รู้จักกันมาสี่ปีแล้วใช่ไหม จริงๆประทับใจตั้งแต่ช่วงแรกๆที่รู้จักกันแล้วครับตั้งแต่ช่วงที่เราทำความรู้จักกันจนทุกวันนี้ได้ทำงานมากันเรื่อยๆ ซึ่งเฮีย คอย support หนูทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามทุกก้าวของหนูตั้งแต่วันแรกเฮีย support ยังไงทุกวันนี้เฮียก็ยัง support หนูอยู่เฮียแบบเหมือนเป็นคนที่เฝ้าดูการเติบโต ของนุนิว <laughs> มาตลอดเลยแล้วก็ รู้สึกว่า ด้วยความที่เรา สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจต่อกันมากขึ้นทุกวันทุกวันเลยครับเฮียเป็นเหมือน เรียกว่าเป็น partner เป็นเพื่อนเล่นเป็น อะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเรามากๆเลย ใช่ แล้วก็บวกกับ ความโรแมนติกของเฮียด้วย อืมซึ่งเฮียคอยที่จะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรหลายๆอย่างมาให้เราอึ้งอยู่ตลอดเวลาเลยอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบอืม ดีจังเราเห็นถึงความ ความอบอุ่นความเอาใจใส่ของเฮียรู้สึกชอบชอบจุดนี้ของเฮียมากๆเลย แล้วก็เวลาที่เฮียทำงานเฮียจะตั้งใจมากๆด้วยเฮียจะเต็มที่กับทุกผลงานที่เฮียได้รับมาครับ ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นแบบอย่างให้นุนิวมากๆเลยในช่วงที่แบบเรายังใหม่ๆอยู่ เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยอยากขยันทำงานเหมือนเฮียจังเลยครับแล้วเราก็เติบโตมาด้วยกัน ก็ขอบคุณเฮียมากๆเลยที่ เดินทางมากับหนูจนถึงทุกวันนี้ครับ <laughs> เขินไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนั่นแหละสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องเลย